ดักหน้าอยู่ทางด้านนี้ อ้าวเฮ้ เฮ้ย อ้าวเฮ้
ไปแล้ว ไปเลยจ้ะพี่
เร็ว
เฮ้ย
ตัง
ๆโอ๊ย จะเว
ผมไม่ได้ห่วงตังค์
ห่วง
เดี๋ยวจ้ะพี่หญิงว่าพักตรงนี้ก่อน นั่งตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ย
พี่ ใครเนี่ย
เฮ้ย
ช่วยด้วย
เฮ้ย เฮ้ยมึงดูสิ องค์หญิง เกย ผีเสื้อหรือผีเสื้อเกยองค์หญิงอะ
เฮ้ย
เขาเกยแล้วเขาขี่กัน
เอาเกยดีกว่าขี่ไม่ดีไม่ได้มอเตอร์ไซค์
ไม่ใช่
เหมือนว่ากูจะสุภาพมาก
ไม่ต้องกลัวนะ
นี่พี่มาช่วยหญิงหน่อยสิจ๊ะ
ทูล
เร็ว
หญิงทูลกระหม่อมเพคะ องค์หญิงสะบัดสะบัดสะบัดแล้วสะบัดสะบัดเดี๋ยวมันจะสลุดเอง
มีด้วยเหรอสลุดอ่ะ ไม่ได้ล็อกไว้แล้วแกะไม่ออกแล้ว
เขาไปช่วยหญิงแล้ว
ปล่อยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะสแกะเอง
เอาเร็ว
อย่ายุ่งนะ
ทำไมศัพท์มันฟังยากจังวะ
โอ้ บอกว่าอย่ายุ่งไง อ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ย ตายซะ
เฮ้ย
อุ้ย
มึงต่อยกูทำไม
ไม่ได้ เธอใส่แพมเพิร์สผู้ใหญ่ด้วยเหรอ
เฮ้ย
กางเกงในลายขวางใช่
รัติการ
ฮะ
ดังกว่าไหม
กูชื่ออะไรนะ
รัติการ
บอกแล้วว่าอย่ายุ่ง
ชื่อแมนมาก
ไหนจมูกเป็นอะไรหรือเปล่านะ
เฮ้ย นั่นอักเสบหนักกว่าเก่าอีกบวมตุยเลยกู
ไม่เป็นไรพี่ชอนนี่จริงๆแล้วจมูกพี่ชอนนี่เสริมนิดเดียวสวยแล้วนะเนี่ย
ไม่เอาอ่ะ ใจจริงไม่อยากเสริมเลย เพียงแค่ฉีดเข็มเดียวสอยให้มันชัดๆนิดนึงทำแบบนี้เนี่ย
ประมาณไหน
โอ้โห
สวยเลย
หมูเด้งมากเลย
เหมือนหรอ
บอกว่าอย่ายุ่งนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเราเป็นมนุษย์เหมือนกับแม่นางทั้งสามคนนี่แหละ
หมายความยังไง
แต่มีปีกอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เราจะบอกให้รู้นะ
ขโมย
ไม่ใช่ เขาแค่มาเคลื่อนย้ายให้อยู่ข้างบน
เล็กๆน้อยๆมึงก็ขโมยกันเนาะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ลูกแพร
ความจริงแล้วเราให้นามว่าองค์ราชบุตรเทวิน เป็นสายเลือดของเสด็จพ่อพิมเทวาแห่งแผ่นดินโยนก เหตุที่เรามีคราบผีเสื้อทองมาสวมใส่ นั่นก็เพราะว่า เสด็จพ่อพิมเทวาได้สละราชบัลลังก์หลวง ให้กับข้าพเจ้าเทวินเป็นกษัตริย์องค์ใหม่แห่งแผ่นดินโยนก
อุ้ย
เหตุนี้จึงทำให้เทวันผู้เป็นน้องไม่พอใจจึงก่อกบฏ ทำให้ทุกคน ต้องแยกย้ายพลัดพรากจากกัน เราไม่รู้เลยว่าตอนนี้ เสด็จพ่อพินเทวาและอินทิราน้องสาวของเรา จะเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้าง ส่วนตัวเราเทวินได้รับบาดเจ็บ หลบหนีเข้าไปในถ้ำอาถรรพ์แห่งหนึ่ง และไม่มีทางออก และไม่มีทางเลือกอื่น จึงคิดที่จะฆ่าตัวตายเพื่อหลบหนีปัญหาทุกอย่าง แต่เจ้ารู้หรือเปล่า ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ช่วยชีวิตข้าพเจ้าเอาไว้ บอกว่าข้าพเจ้าเทวินยังไม่ถึงคราวตาย จึงได้มอบคราบผีเสื้อทองให้เราได้สวมใส่ และบอกให้เราบินมาทางทิศบูรพา เราจะได้มาเจอกับเนื้อคู่ที่แท้จริง
อุ๊ย
และตอนนี้ เราก็บินมาทางทิศบูรพาแล้ว
แล้วเขาบอกไหมว่า เนื้อคู่ของท่านน่ะ ลักษณะเป็นอย่างไร เขาบอกหรือไม่
เขาบอกว่าเราจะได้เจอเนื้อคู่
เขาบอกว่าอะไร
และเราก็จะได้เจอกับพ่อบุญธรรมด้วย
ไม่ได้การละ ถ้าหากว่าเป็นพ่อบุญธรรมกูก็ต้องได้กระดวงแก้วนี่หว่า
ในเรื่องไม่ใช่นอกเรื่อง
ตอนนี้เราบินมาไกลมากแล้ว อาการบาดเจ็บของเรายังไม่ดีขึ้นเลย ถ้าหากว่า แม่นางไม่รังเกียจ จะให้เราเทวินได้พักรักษาตัวอยู่ที่นี่สักระยะหนึ่งจะได้หรือเปล่า
เทวินข้าจะขอแนะนำตัว ข้าเองให้นามว่าองค์หญิงสร้อยมยุรี ข้าได้ฟังเรื่องราวจากท่านแล้วก็รู้สึกอดสงสารไม่ได้ถ้าเป็นเช่นนั้นข้าอนุญาตให้ท่านพักรักษาตัวอยู่ที่นี่ได้แต่ว่าท่านให้สัญญากับข้าได้หรือเปล่าเมื่อไหร่ที่ท่านน่ะหายดีแล้วท่านต้องพาหญิงบินขึ้นไปยังบนท้องฟ้าจะได้หรือเปล่าจ๊ะ
ได้เลย อยากจะให้เราพาไปที่ไหน บอกได้เลยนะจะพาไปทุกๆที่เลย
อุ้ย
จริงนะ
ขอแค่มีเราสองคนก็พอแล้ว
ไปด้วยได้เปล่า
ไปทำไม
เขาก็บอกว่า
อยากบินขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้า
ไม่ได้ พระอาทิตย์มีได้แค่ดวงเดียวเท่านั้น
ใช่มันร้อนมาก ท่านเราถามท่านนิดนึงท่านจะรังเกียจหรือไม่ เราจะถามว่าสมมติว่าเราอะมีอะไรกับผีเสื้อแล้ว เราจะกลายเป็นผีเสื้อไหม
ไม่ได้หรอกเพราะว่าผีเสื้อ <laughs> ผสมพันธุ์กับดวงสาคูไม่ได้
ไม่ใช่
เฮ้ยตัวอะไรวะ
เออไม่น่าถามไม่น่าถามเอาอย่างนี้
ไม่เป็นไรนะเราขอ